ตรงนี้ตึก3ชั้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ พอแล้วค่ะ หนาว กลับบ้านแล้วค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ เห็นไหมคะกลางคืนจะสวยมาก วันนี้ไม่มีเด็กมาเล่น เดี๋ยวจะถ่ายลงเฟซ ไม่เอาเยอะ เอาสัก5 นาที 2-3 นาที ชอบค่ะ เข้าไปดู ย้อนขึ้นมาตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายไม่หมดเลยเห็นไหมคะ ถ่ายไม่หมดเลย <laughs> ตึก3ชั้นนะคะเนี่ย เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนหนาวแล้วถอดนาน ถอดนานไป ได้จะกิน เหล้า เขาชอบกินเหล้ากินเบียร์กันคนแถวนี้ เดินกลับนะคะ รถสาย2รถเมล์ ที่เขาขายบ้านค่ะ ขายบ้านสำนักงานขายบ้าน สำนักงานขายบ้าน นู่นไปทางนู้น ออกเดิน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทางไหนดีจะไปทาง แม่น้ำหรือไงแต่ต้องไปตอนกลางวันหน่อยไปทางทะเลก็ต้องไปแต่วันหน่อย ไม่งั้น มันนั่นไม่ได้ หนาว หนาว ทางนี้ก็อยากถ่ายกลางคืนให้ดูค่ะมันแบบว่ามันสีมันสวยดี ดูเห็นไหมคะเมื่อวานไม่มีนะคะ เมื่อคืนนี้หิมะตกมากดึกมากหนักมาก หิมะตกหนักเมื่อวานไม่มีนะคะตรงนี้ มีนิดเดียววันนี้เขาเอาไป ก็ นี่ค่ะ ดูตึกของดิฉันนะคะ ตึกที่ดิฉันอยู่ ตึกที่ดิฉันอยู่ ตรงนี้ค่ะ อ๋อปิดไปสงสัยไปเที่ยวกันนะวันนี้วันศุกร์ วันศุกร์คนฟินเขาชอบเดิน เขาออกนั่น ชอบออกไป เนี่ย รถมาค่ะ ทางนี้ นี่ก็ไปทางทะเลได้นะคะ นี่ก็ไปทางทะเลได้ แล้วก็ไปทางโรงพักตำรวจ ได้ยินเสียงหมาค่ะ หมามันหนาว หมามันหนาว นี่ค่ะ เนี่ยตรงนี้ก็เดินได้อยู่ เดี๋ยว พอฝนตก มันจะเป็นหิมะฝนอีกนะคะ มันจะเป็นฝนตกลงมา มันละลาย แล้วก็แข็งปักกะแน่น อันนี้แหละ เขาเรียกว่าปราบเซียน เขาเรียกว่าปราบเซียน เซียนอะไรคะ คนแก่ๆ เดิน ล้ม ค่ะ รู้สึกทางนี้ท้องฟ้าจะเปิดแล้วเห็นไหมคะ ท้องฟ้าเปิด อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้โรงงานนะคะ นี่โรงงาน ควันของโรงงาน ท้องฟ้าเปิดค่ะ เมื่อเช้าจะมองไม่เห็นเพราะท้องฟ้าไม่เปิด นี่พอเดินกลับมาบ้านแล้วท้องฟ้าเปิดเราเห็นแล้วค่ะ ตรงนั้นที่เขาปล่อยลงมาน่ะคือโรงงานค่ะ โรงงาน แต่ถึงตึกที่ดิฉันอยู่แล้วถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย ถ้าเห็นแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ดูรถสิคะ มาจับ นู่น เป็นอย่างนี้ค่ะ ร่วงลงมาอีกแล้วค่ะ จะเปิดยังไงอะเปิดแล้วหิมะลงมาอีก เปิดแล้วหิมะลงมาอีกนู่น โอเค เราเดิน ไปดู นี่ค่ะ ตึกที่ดิฉันอยู่จะเดินไปดูค่ะ โอ้ย <laughs> เจอเพื่อนบ้านเขาอยู่ชั้น6หน้ากุลี จะเดินไปไหมเนี่ย เดินมาดูตรงหัวมุมนั่น โอ้โหนี่เดินรอบทิศรอบทางจริงๆเดินได้จริงๆ เดินได้แค่นี้ก็ดีแล้วค่ะคนแก่ นี่ค่ะคนเข้าไปไม่ได้ หิมะ ธรรมดาหิมะรถตรงนี้จะจอดเยอะนะคะแต่จอดไม่ได้ค่ะ หิมะรถมันเยอะ นี่ค่ะ นี่ ถ้ากลางวันก็นั่นอยู่ นี่ค่ะตรงนั้น ที่เคยถ่ายให้ดู แล้วก็ ตรงนี้จะสวยมากๆเลยค่ะถ้า หน้าใบไม้ผลินะคะ ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้เพื่อนมันบอกให้ไปขูดของหวย จะบ้าเหรอ เขาจะรู้กับเราไหมล่ะ <laughs> มันบอกยายยายไปขูดที่ของหวยมันว่า ป้าติโท นี่นะดูควันขึ้นเยอะเลย นี่ค่ะ ท้องฟ้าเปิดแต่หิมะแล้วก็ยังลงอยู่นะคะ หิมะก็ยังลงอยู่ โอเคนะคะ สวัสดีนะคะคลิปนี้ขอขึ้นบ้านก่อนนะคะสวัสดีค่ะ